ด้วย ว่าเรตติ้งขนาดนี้เนี่ยสปอนเซอร์ต้องมีคลอแครกมีมาเลยอย่าให้บอก เยอะ อ่ะ มา เข้ามา อืม ซื้อบัตรสองตัวเข้ามามาเนี่ยผู้ใดใส่เจ็ดร้อยคนน่ะบอกจนหนังทองแข็งแล้วเนี่ยอืม มา อยู่ไหนกันจ้าทุกคน น่ารักนะ ไม่นะทุกคน อยู่ไหนนะจุ๊บจุ๊บอืม น่ารักอ่ะ ไม่นะ น่ารักอ่ะ มีอะไรก็บอกมานะ ทุกคน อืม อืม อาจารย์คนเก่ง อย่ามาจมไห
อีหยัง มันเป็นว่าหยังล่ะ
บ่ต้องมาว่าอย่างเมียกับเมียส่วนเมียเขาบอกว่าข่อยนี่ บาเนี่ย มันต้อง ยุติธรรม หาเงินมาได้ต้องแบ่งกัน
อ่า อ่า
แบ่งกันส่วนผัวส่วนเมีย ส่วนแม่ส่วนลูกส่วนของข่อยเนี่ยข่อยจะใส่ให้หมดในศาสตร์นี่
คือเว้าดีแท้
ให้แม่สมมติว่าให้แม่ไปสามล้านให้เราไปเลย
คันเราสาวไปบ่เบิดเด้
ใส่หมดแล้วก็มาให้ลูกหลานให้เก่าในส่วนของเจ้าของเจ้าให้ไปเลยห้าล้าน
เจ้าแหละ
ของข่อยเขามาซ้ำกันกับเจ้าของลูกให้พระจักล้านก็แล้วแต่
ตอนนี้มีอยู่จักล้าน
ตอนนี้มีอยู่สามสามหมื่น
<laughs>
ก็มีอยู่สามหมื่นน่ะ
จังค่อยแบ่งกันเด้อ
ก็แบ่งกันสามพูดสี่พูดก็แบ่งกันไปแต่ว่าหมายถึงหมายถึงบ่ได้มีปานนั้น เวลา ตายไปสิมาบอกว่า สะสมไว้ชาติหน้าชาติหน้าอีหยังชาติหน้าบ่มีดอก เจ้าสิฝากไว้กับพระอินทร์องค์ใดล่ะเจ้าเห็นว่าธนาคารพระอินทร์แบงคอกแบงเกอร์มีบ่บ่มี ถ้าเจ้าฮู้ว่าจะสิตกนรกเจ้าสิถือไปหม่องใดน่ะเขาเผาใหม่ไปหมดเด้มันบ่ได้มีแหลกชีพไปหรือว่าเป็นทองก้อนโอนต้นโอนต้นไปเด้ เพราะสิไปฝากไว้กับ เอ่อ พวกอันยมทูตยมบาลอีหยังเพิ่นน่ะอืม มันบ่ได้ต้องใส่ให้หมด นะ บอกไปก่อนเลย ใส่หมดมาเลย บ่ต้องมายืนฟังอืม อืม กูระเบ้าจนท้องแข็งหมด บางคนก็ว่าจะกินหลายเครื่องดื่ม เครื่องดื่มชุ่มกำลัง มันบ่มีหยังดีดอกเพราะว่า มันได้แค่สดชื่นข่อยก็ต้องการแค่ความสดชื่นนี่ล่ะเขาบ่ได้กินคุณประโยชน์อีหยังดอก กินมื้อละสองขวด แบนเบือนซุปไก่ซุปกาก็กินหมดล้างนอกล้างนกกินหมด อืม อืม อยากน้ำอาจารย์แมน อยากน้ำอาจารย์โอ้เนี่ยกินยังไง
หลายอย่างครับ
หลายอย่างนะ มาทุกคนนะ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะตอนนี้นะ ซอยกัน ได้เงินมากข่อยสิไปสร้างกิจกรรมยังก็เรียกจะข่อยไปกิจกรรมโรงเรียน ไปซอยวัด ไปซอยว่า ไปซอยวัดเอาเงี้ย ใครซื้อสิบใบตอนนี้แจกเสื้อลำไยหนึ่งตัวดีกว่า แอน แอน เซ็น ใครซื้อสิบใบตอนนี้ มา ใครซื้อสิบใบโอนมาสิบใบตอนนี้โซชลิปผมเลย ผมให้เสื้อลำไยหนึ่งตัว เสื้อดูโอเมด้วยหนึ่งตัว เสื้อดูโอเมชนแก้วพรุ่งนี้ปล่อย เอ็ม วี แอน มานี่จะเป็นแป๊บหนึ่ง แรงไปเอาเสื้อให้ทั้งพ้นแป๊บหนึ่งเสื้ออยู่ห้องนอนน่ะเอามาเสื้อเสื้อลำไยอ่ะ เสื้อสิบใบให้หนึ่งตัว สิบใบแจกเสื้อลำไย ให้ก่อนก่อนที่จะมีเสื้อเอ่ออะไรนะเสื้อตุ้ยเคส
นี่คือข้อมูลที่ฉันพบ
ขอพูดเอียงมึง สิริมึงมาขอพูดเอียงกูก็บอกพบเอียงขอพูดเอียงกูก็บ่ได้กดเอียง
กินข้าวยังครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวครับกินครับพร้อมยัง
ถ้าอาจารย์พร้อมก็พร้อมครับ
ยังครับ ใครสั่งสิบตัวตอนนี้แจกเสื้อลำไยไหทองคำอย่าเกเร แล้วก็เสื้อดูโอเม คนละหนึ่งตัวนะสิบใบหนึ่งตัว เงินเอาไปด้วยไม่ได้ มาขอยขึ้นพอแล้วขอพี่เสือ เนี่ย เสื้อดูโอเม เสื้อดูโอเม นะ ไหทองคำเดอะล็อกเกอร์พรุ่งนี้ปล่อยเพลงชนแก้ว ของดูโอเม สักครู่มาเลยกินเลย ตอนนี้ขอสัก สิบใบได้หนึ่งตัวใครมาก่อนนะแล้วก็จะประกาศออกนี้ด้วยว่าใครซื้อสิบตัว ใครซื้อใครซื้อสิบใบได้หนึ่งตัวนะจะประกาศให้ได้เกียรติบัตร จะมอบเกียรติบัตรให้ด้วย
รางวัลสมน้ำหน้าคุณจ้ะ
อืม ละไม่ใช่รางวัลสมน้ำหน้าคุณ อย่าเกเร เสื้ออย่าเกเรของลำไย นะ สองพันสิบสอง แล้วก็เสื้อดูโอเม มา ใครอยากได้บอกมาตอนนี้อย่าเกเร นะฮะซื้อสิบใบ ซื้อสิบใบเอาเสื้อลำไย ไปใส่จุยจุย ก่อนแล้วก็เสื้อดูโอเมตัวนี้ มาชนแก้ว ใครอยากได้ตอนนี้ปักหมุดได้แล้ว นะอาจารย์พูดถูกนะ สิบใบครับร่วมค้นกันมาสิบใบได้เสื้อหนึ่งตัวก่อนส่งมาเลยส่งสลิปเข้ามา ปักหมุดตามนี้ขอขายตั๋วก่อน อาจารย์ วัดดีเยี่ยมมาแรงโอเค มาครับนอกจากขายน้องไปสมแล้ว ขายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะ มา เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ X มาครับ อย่าเกเรลำไยไหทองคำ อย่าเกเรตัวนี้ ใครสั่งซื้อสิบใบ ส่งสลิปเข้ามาในตอนนี้ปิ้งปังปิ้งปังผู้ใดแน่น่ะ มาส่งสลิปเข้ามาใน inbox ผมก็ได้นะ หรือในเพจผมจะตอบทันทีใส่อยู่ใส่อยู่ใส่ นะฮะ ว่าเข้ามาครับ สิบใบถ้ารวมก็ได้สิบใบได้เสื้อแก๊งทีมเราไปหนึ่งตัว ใส่ ขอสิเบิ่งก่อนว่าผู้ใดเข้ามาก่อนผู้ใดใจก่อนขอสลิปก่อนเลยนะฮะนี่คือ มา มาผู้ใดสิเข้ามาบ้าเนี่ย อย่าเกเรใช่ไหม เพลงอย่าเกเรนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เสื้อผมมีเสื้อเกเรมา อย่าเกเรของลำไย อ่า อย่าเกเรของลำไย เข้ามาสิคะ อย่าเกเร อืม มา ทุกคน ได้สินะสวัสดีกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะไปลมกินข้าวเที่ยงก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดี